คุณผู้ชมคะจากเรื่องของการดื่มเดี๋ยวพาไปดูเรื่องเที่ยวกันบ้างนะคะกับ Traveloka ค่ะคือเขาบอกมาเลยโอ้โหปลื้มมากๆนะกับแคมเปญที่เพิ่งจะปล่อยออกไปเรื่องของ Epic Sale เนี่ยแหละคุณผู้ชมคือปล่อยไปเมื่อ 5-11 พฤศจิกายนนะปรากฏว่าผลตอบรับดีทีเดียวคือกลับมาทั้งในเรื่องของยอดการจองที่พักยอดของผู้ใช้งานก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะมีการเปิดเผยเทรนด์การท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้นะคุณเบนคุณผู้ชมคือบอกเลยตอนนี้คนไทยสนใจเที่ยวใกล้บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะและอีกหนึ่งรูปแบบของการเข้าพักก็คือ
ค่ะ
Staycation นี่แหละค่ะที่ยังคงฮิตมาแรงอย่างต่อเนื่องเลยให้คุณผู้ชมมาดูข้อมูลของ Traveloka กันนะคะล่าสุดโชว์ความสำเร็จจากแคมเปญ Epic Sale ในไทยที่จัดขึ้น 5-11 พฤศจิกายนค่ะพบว่ามียอดจองท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 4.5 เท่าตัวนะคะและจำนวนผู้ใช้งานต่อวันก็เพิ่มขึ้นถึง40%ในช่วง Epic Hour ค่ะรวมถึงยังมี partner มาเข้าร่วมแคมเปญมากถึง 1,800 แห่งด้วยนะคะและก็ยังแชร์ข้อมูลแนวโน้มการท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วยคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวใกล้บ้านหรือในจังหวัดที่พักอาศัยนี่แหละที่เห็นได้เลยนะคะว่าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นรวมถึงกิจกรรมการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ด้วยอันนี้เห็นได้จากอะไรก็จะเห็นได้จากยอดจองที่พักแล้วก็กิจกรรมในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Experience ในกรุงเทพซึ่งสะท้อนให้เห็นค่ะว่าลูกค้าตอนนี้รู้สึกปลอดภัยกับการพักแบบ Staycation ใกล้บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะและก็มองว่าเป็นทางเลือกที่สะดวกที่สุดในการเติมพลังจากการ work from home ด้วยค่ะ
นอกจากสถานที่แล้วนะ ไปดูจังหวัดดีกว่า ที่บอกว่าเป็นจุดหมายยอดฮิตนะ คุณผู้ชมคุณแอมมี่ ดูเลยค่ะ 5 จังหวัดนี่ นอกจากกรุงเทพแล้ว หลายคนชื่นชอบ เพนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเชียงใหม่
ค่ะ <laughs>
คุณขึ้นเหนือไปเชียงใหม่แล้วคุณต้องลงใต้ไปภูเก็ตด้วยนะคะ <laughs> แต่ถ้าใกล้กรุงเทพหน่อยก็เป็นพัทยาแล้วก็ชลบุรีค่ะ
ค่ะ
เป็นจุดหมายที่กลุ่มลูกค้าให้ความสนใจมากขึ้น เห็นได้จากการจองตั๋วเครื่องบินที่พักกิจกรรมโดยวางแผนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เดินทางด้วยเครื่องบินไปเชียงใหม่แน่นอนประหยัดเวลาเนาะ
ค่ะ อืม
นะ แล้วก็ภูเก็ต แต่ถ้าสมมติจะไปใกล้ๆพัทยาขับรถไปได้
ค่ะ
นะคะส่งผลให้ยอดจองที่พักในพัทยาเพิ่มสูงขึ้นด้วย รวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การท่องเที่ยวตามเกาะแก่งล่องเรือ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำต่างๆ ก็ ยอดมันเยอะมากขึ้น แต่ก็จริงๆนะ เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนนี่คนเยอะจริงๆนะ Traveloka ยังมองแนวโน้มการวางแผนท่องเที่ยวในหลายเดือนข้างหน้าด้วย
ค่ะ
บอกว่า สิ่งที่ผู้คนให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวนี้คือ ความปลอดภัย
อืม
เห็นได้จากอะไร เขาบอกว่ามีการซื้อประกันการเดินทางเพิ่มขึ้นถึง 4.5 เท่านะ
โอ้ค่ะ
และที่พักที่ได้รับมาตรฐาน SHA Plus นะ มียอดการเข้าเยี่ยมชม และการจองที่สูงขึ้นด้วย
โอ้โฮ
แต่เดี๋ยวนี้จริงๆ เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาด เพราะว่าอะไรภาครัฐก็สนับสนุนด้วยนะคะ ให้ ธุรกิจทุกธุรกิจอะที่มันจะต้องมีคนมาพักมีอะไรเงี้ย ถ้าได้มาตรฐานได้ตราสัญลักษณ์นี้มันก็ถือเป็นการการันตีในระดับหนึ่งด้วย
ค่ะเรื่องของความปลอดภัยนะแต่ไม่แปลกใจนะที่เชียงใหม่คือติดอันดับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้หมอกลงอากาศเย็นน่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะสำหรับภาคเหนือคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดกับการรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ